มาฟังผู้หญิงเขาเมาท์มอยเรื่องของแบรนด์เนมกันเอ้ย นี่ ใกล้ช่วงคริสต์มาสนี้เอาเลยนะใครอยากได้ยี่ห้อไหนอยู่ต่างแดนเนี่ยเลือกไว้เลยนะเดี๋ยวพ่อบ้านไปหาเอง <laughs> พี่จานเอ็มเป็นลมแป๊บนะคะ <laughs> น้องเอ็มบอกเสียดายเสียดายใช่ไหม พูดความจริงทองไทยไม่มีเลยไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เมื่อเรามีเมื่อเราพร้อมเราสามารถเราก็เก็บไว้บ้างสัก สลึงสองสลึงนะคะบาทสองบาทเผื่อว่าเวลายามจำเป็นเรา ตกในที่นั่งลำบากหรือว่าไปตกอยู่กลางป่า แล้วไม่มีเงินติดตัวเรายังมีทองเอาไว้ไปเข้าโรงจำนำได้ <laughs> นะมันก็ยังช่วยได้ ขอตัวนอนก่อนจ้าไปเลยจ้าผัดไทยจ้าพักผ่อนพักผ่อนนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศจะเย็นแล้วก็ร้อนนะคะ ว้าวผัดไทยนอนเร็วจังเพราะว่าผัดไทยอยู่กับอากาศหนาวๆแล้วก็เวลาตากอากาศเย็นๆมากๆมันจะปวดหัวแล้วก็นอนน้อยด้วยเพราะว่าผัดไทยไปอยู่บ้านกิ๊กแล้วก็บ้านเพื่อนๆบ่อยนะคะก็เวลาพักผ่อนน้อยก็จะเป็นนะคะ ก็พักผ่อนเยอะๆเด้อนะคะน้องผัดไทยจ๋าฝันดีนะคะพี่ผัดไทย น้องเอ็มน้องเอ็มพี่ให้จริงๆเอาน้องเอ็มเดี๋ยว รอพี่จันนะเดี๋ยวพี่จันหาไปให้สักใบหนึ่ง <laughs> น้องเอ็มบอกจะเป็นลมจัดไปค่ะพี่จันให้แล้วเรามีความสุขเนาะใช่ สิ่งที่เรามีเราอยากให้กับใครมันเป็นสิ่งที่แบบให้แล้วไม่หวังผลตอบแทนนั่นคือความสุขทางใจเนาะ ที่เราอยากให้เหมือนกันเพราะว่าชีวิตคนเรา มันไม่แน่ไม่นอน น้องเอ็มพี่ชอบซื้อของขวัญแพงๆให้น้องสะใภ้เพราะพี่รักนางมากอุ้ย น้องเอ็มเป็นสะใภ้บ้านผิดบ้านหรือเปล่า <laughs> น้องเอ็มย้ายไปเลยย้ายไปอยู่กับน้องจันไปเป็นสะใภ้น้องจันดีไหม น่ารักน่ารักนะคะเรานี่แหละค่ะคนเรารักกันชอบกันเราอยากให้อะไรก็ให้ได้เลยนะจ๊ะเพราะว่า อย่างพี่พิมพ์นี่ถ้า เรียกว่าเราอยากให้ความสุขกับลูกๆหลานๆอย่างพี่พิมพ์ก็ชีวิตก็จะอยู่กับลูกหลานค่ะลูกหลานเพราะฉะนั้นพี่พิมพ์ก็หายแล้วเหรอแม่หายแล้วจ้ะหายแล้วลูก แล้วก็พี่พิมพ์ก็จะดูแลหลานเพราะว่าลูกอ่ะเขาโตแล้วเขาช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพี่พิมพ์ก็จะดูแลหลานที่ยัง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะก็จะพยายามหาของกินให้เขา แล้วก็พวกจักรยานอะไรบางทีเราก็ซื้อในเนื่องในโอกาสปีใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละมันก็เป็นความสุขของเราเนี่ยแหละค่ะ สวัสดีจ้าคุณมี่นะจ๊ะช่างเป้พี่ข้าวหอมดีครับนะคะสวัสดีทุกบ้านจากมี่ฟานนะจ๊ะ พี่จันครับสวัสดีมี่ฟานนะคะน้องจันก็หัวเราะ <laughs> นั่นแหละค่ะความสุขของเราเล็กๆน้อยๆยามีเราก็อยากแบ่งปันค่ะพอไม่มีเราก็ <laughs> งดนั่นแหละค่ะ ก็อันไหนที่เราสุขใจเราก็ทำไปค่ะถูกต้องค่ะพี่จันนะคะจันซื้อน้ำหอมกระเป๋าเครื่องสำอางให้เพื่อนทุกปีจ้าดีแล้วจ้ะเราเป็นผู้ให้แล้วมันสุขใจให้ไปเลยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อย เราสู่กันฟังไม่ได้อวดนะจ๊ะทุกคนอุ้ยไม่เป็นไรห้องพี่พิมพ์นี่คุยสนุกสนานกันค่ะสนุกสนานกันเพราะว่าเราไม่อวดกันแต่ว่าเราแบ่งปันความ มีน้ำใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะน้องเอ็มเดี๋ยวถ้าไปไทยจะเอาไปฝากอุ้ยนั่นไง เห็นไหมน้องจันใจดีนะคะน้องเอ็มก็ น่ารักน่ารักนะจ๊ะ นี่แหละครับอันไหนที่เราพอจะแบ่งปันกันได้เราก็แบ่งปันกันไปนะคะเพราะว่าเรามีแล้วเราถึงจุดอิ่มตัวแล้วเราก็แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ พังงาระนองใกล้กันน้องเอมนี่อ๋อน้องจันอยู่แถว พังงาใช่ไหม หรือว่าน้องเอ็มอยู่พังงา น้องหยาดีค่ะนะคะก็นี่แหละค่ะความสุขใจของผู้ให้แล้วก็ ความ ยินดีและดีใจจากผู้ได้รับเหมือนกันนะจ๊ะเป็นการให้ที่มีความสุขแล้วก็ผู้รับก็มีความสุขค่ะก็แบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันไปนะจ๊ะเอานี่พี่พิมพ์ยังไม่ได้กดไฮไลท์เลยจ้ะเพราะว่าเดี๋ยว